สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีอาหารสีเขียวนะครับ มาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกัน มันคืออะไรเอ่ย
อ่ามันคือเทา
มันคือสาหร่ายน้ำจืดนะครับคุณผู้ชม
ใช่สาหร่ายน้ำจืด
แล้ววันนี้เรามาทำเมนูอะไร
อันนี้เป็นซ่าคุณผู้ชม แต่อันนี้เป็นทอด
ใช่แล้ว
อันนี้คือแบบว่าผมไม่เคยกินนะ
ทอดกรอบเทาหรือว่าสาหร่ายน้ำจืดคุณผู้ชม
ไม่
นี่นี่นี่
ไม่เคยกิน
นี่ยังร้อนอยู่
อันนี้พี่เกมเพิ่งทำให้กินครั้งแรกเลย
ใช่กินกับน้ำพริกกะปิ
ไม่รอแล้วผมมา
บ้านเราห้องว่าส้าเตา แต่ภาคกลางหรือว่านี่เขาก็ส้าเทาหรือว่ายำเทานะครับคุณผู้ชม
ใช่แล้ว
สาหร่ายน้ำจืด กินกับข้าวเหนียวร้อนๆคุณผู้ชม
อุ้ย หอมมาก
เอาชิมก่อนเอาชิมก่อน อันนี้ยังไม่มีใครเคยทำมั่ง
อืม
ฮะ
อืมไม่เกิน
อื้อหือ
อร่อยอร่อย เพราะมันหอมมากเลยอะ
เอามาชุบแป้งแล้วก็ทอดคุณผู้ชมเนี่ยเทาใช่
เมนูใหม่ได้เมนูใหม่
กินกับพริกกะปินี่ กินกับข้าวเหนียว อื้อหือ
สุดยอด
ข้างกรอบข้างนอกกรอบข้างในนุ่มมาก
ใช่
อย่างกับแป้งขนมปัง
อร่อยมากเลยเนี่ย
อืม อื้อหือ นึบนึบอะคุณผู้ชม เฮ้ยเทามันหายไปไหนอะทำไมมันเป็นแป้งอย่างกับแป้งขนมปังแบบนี้
ก็เราเอาคลุกกับแป้งไง
ดูดิ ดูดิคุณผู้ชม เฮ้ยอร่อยเลยไอ้
นุ่มๆนะ
อือหือ
ข้างในมันนุ่มอะ
อย่างกับขนม
ไม่รอแล้วผมหิวเลย
<laughs>
โอ้โหอันนี้ก็ยัง
นี่
แซ่บเหมือนเดิม
ส้าเตาครับผมปล่อยพี่น้องครับ นี่ อย่างอร่อยเด้อ
ของล้ำอันนี้
อืม
สุดยอด
วันนี้อร่อยมาก
อืม ปลาทอดหอมกว่าบ้านปะ กลิ่นมันแบบว่ากลิ่นออกเลยอะกลิ่นหอมมากเลย
ทอดก็อร่อยซ่าก็อร่อย
มิกกันเลยเนี่ยลงตัว
อืม อืมผักก็มี อืม
โอ้โหทอดมา
หนึบอ่ะ
กินเบลเลอร์เลย
อืม หนึบอ่ะเหมือนขนมอ่ะ อืม ข้างในนุ่มอ่ะ กินเล่นนะเด้อ
อร่อยมากเลย
ใช่ ทอด
โมจิเหมือนโมจิ
เฮ้ยใช่ใช่โมจิคุณผู้ชมนี่
เนาะ
ทอดกินเล่นได้เลยครับผม อืม
เอาแล้วพี่เกมไม่เอาข้าวแล้ว
อือหือ
มันนึกว่าทอดแล้วมันจะอร่อยขนาดนี้
ปาด หอมด้วย
มันไม่กลิ่นสาหร่ายอ่ะ
อืม เตาตอด
นี่เลย
นั่นน่ะ ข้าวเหนียวก็อุ่นร้อนอีกป๊าดไปไหนวะเนี่ย ของอร่อยเฮ้ย
เหมาะขนาด
อืม
คุณผู้ชม ลองไปทำดู หรือว่าเขาอาจจะทำก่อนแล้ว
อืม
เนี่ย มันยืด
ดูดูดูนะก่อนอือหือ
นึกว่าชีส โอ้ย อันนี้ก็เหมาะ
อืม อือหือ อืม อืม ส้าเตาลำแต่มา
ใครทำครับเนี่ย
คุณแม่ทำ อือหือ
อืมอะไร
อืม
ยืดมาก สุดยอดเลยกินแทนผักอันนี้แหละพี่ผักทอด
ถ้าจะให้กรอบกว่านี้ต้องใส่แป้งเยอะๆกว่านี้
อืม
อันนี้เราใส่แป้งนะไปคุณผู้ชม
ไม่คือมันชิ้นใหญ่ไปหรือเปล่ามันเลยแบบไม่ค่อยกรอบ
ถ้าชิ้นใหญ่เราเร่งไฟแบบร้อนๆเลยนะแล้วก็ใส่แป้งเยอะๆหน่อยมันจะกรอบกว่านี้
อ่า
อันนี้เรารีบหน่อยลองลองไงคุณผู้ชมลองครั้งแรก
อืมครั้งแรกได้ขนาดนี้ก็อร่อยสุดยอดนะ
แต่ อร่อยเลยอ่ะ เชื่อไปเลยข้าว
เป็นขนมนะ
หน้าแล้งมันเริ่มมีเทาแล้วครับคุณผู้ชม ฝนหยุดแล้วก็น้ำเริ่มน้ำออกบ่อไง น้ำก็จะตกเป็น เขาเรียกว่าตกเป็นช่วงๆเองแล้ว
เป็นแอ่ง
เทามันก็จะเริ่มเกิด
แถวบ้านเรามันเป็นแบบว่าเป็นร่องเขาว่าน้ำมันไหลมาเนาะ อยู่น้ำสะอาดเลยนะคุณผู้ชมอันเนี้ย
เคยเห็นที่เขาหาตรงแม่น้ำโขง ที่เขาแบบเอาเยอะๆเลยมันคนละอย่างกับบ้านเราเนาะ
คนหลัง
น่าเป็นแผ่นแบบเต็มเลยอ่ะนี่เขาแบบดึงขึ้นมาเป็นแผ่นแล้ว
บ้านเรามันจะแบบว่าเส้นเล็กกว่าไหม
อืม มันเทาคนละอย่างกับบ้านเราอ่ะ มันเส้นเล็กกว่ากัน
สุดยอดจริงๆของป่า
อาหารบ้านๆตามฤดูกาล มีนาเมษาเดี๋ยวก็ไข่มดแดงครับคุณผู้ชม
อืม อืม
ที่ผมรอคืออะไรรู้ไหม ไข่จักจั่น
อืมอืม พี่เกมเดี๋ยวปีนี้ลองไปหากัน เผื่อมีเผื่อมี เหมือนจะเคยเห็นอยู่นะขึ้นไปเก็บเห็ดอ่ะ
เคยเจออยู่
โอ้โหแบบว่าอันนั้นคือสุดยอดจริง
The best
ๆมันอร่อยมาก
เนี่ยข้าวเหนียวนะ
<laughs> ยังจำกลิ่นของมันได้อยู่เลยยังจำรสชาติได้อยู่อ่ะ
เพิ่งเคยกินครั้งแรก ปีที่แล้วเนาะไข่จักจั่น
ใช่ แล้วเอามาจี
ใช่
น่าจะเอาช้อนมา โอ้โห คนชอบเหมือนกัน <laughs> อันนี้ผมว่าเอาไปกินด้วย
อันนี้กินเล่นอร่อยเลย
ใช่อร่อยเลย
ต้องกินเพลิน
เดี๋ยวไปหาผงปาปริก้าใส่สุดยอด
เมื่อกี้ยังทอดได้หมดเลยคุณผู้ชม ไปทอดใหม่ได้คลุกแป้งมาแล้ว
เดี๋ยวเป็นกระมัง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปกินนะนี่เด้อ ปู ขนมปังคุณผู้ชมที่เขากินกันนะดูซิว่าจะอร่อยจริงเปล่า
ขนมปัง ไม่เคยกิน
อืม มาจากนอร์เวย์
อืมนอร์เวย์
อืม อืม เห็นเขากินกันเต็มเลย
ของทะเลอร่อยอร่อยนี่มาจากนอร์เวย์เยอะนะ
ใช่แซลมอนก็นอร์เวย์เนาะ
อ่า
อร่อยแต่ที่ <clears throat> อร่อยเนี่ยเนี่ยนั่งอยู่นั่งอยู่เนี่ย
ผมนี่แหละคือแซ่บที่สุดในเราภาษา พี่เกมไม่แค่ไม่ติดหรอก
อืม
พูดถึงพูดถึงคอแซ่บ
อย่างนี้เหรอแซ่บ
แซ่บ
อืม
ก็ไม่ลองก็ไม่รู้ อะไร
ขานอุบได้
<laughs> อืม พูดบ้างไม่ได้หรอ
ถ้าแซ่บจริงเขาจะหนีไปทำไมความแซ่บมีอันเท่านั้นน่ะ
แค่นั้นไม่มี ไม่มีครับ
เออ <laughs> เขาหนีกันหมดอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
<laughs> นี่
มีแต่แปลว่าใหญ่ๆอ่ะ
อืมเอากินเถอะ เป็นเด็กเป็นเล็ก พูดแซ่บพูดเซิบเอากินข้าวนี่ อื ใจแตก
เฮ้ย ไม่แตก
ฮะ บอบอ ปกตินี่
<laughs> โดนัท เนี่ย เหมือนโดนัทเลย
ขนมชัดๆ มันหอมอ่ะ
กลิ่นมันหอมมาก
อืม มีประโยชน์ด้วยเด้อ
เยอะ
เนี่ย ประโยชน์เยอะสาหร่าย
ทำมีวิตามินเยอะ
อืม อืมหมด
โอ้โหขำข้าวอ่ะ
ข้ามหมด
สุดยอด
ขนม โล่งอกโล่งใจครับผมกินข้าวอิ่มแล้ว
อืม
เดี๋ยวบอกให้ยายทำให้กิน
อืม ใช่ใช่
ทอดกรอบๆหน่อย
มีผงอยู่บ้านปาปริก้าเดี๋ยวใส่เลย
ใช่ พอละมั้ง
อืม
ไป
พอก็พอ
ไปโอเคคุณผู้ชม วันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินส้าเตานะครับผมหรือว่าส้าเทาสาหร่ายน้ำจืดนะครับผมแล้วก็เอามาทอดชุบแป้งทอดอร่อยมากหอม จิ้มกับน้ำพริกกะปิอร่อยมากๆคุณผู้ชมต้องลองนะครับผม
ลองไปทำอ่ะสุดยอดเลย
ใช่แต่ถ้าคุณผู้ชม <coughs> บางคนเขาหาไม่ได้เขาอยากลองชิมแล้วเขาหาไม่ได้อยู่ในเมืองกรุงในเมือง
ซื้อตลาดไม่มีเหรอ
ในกรุงเทพ ไม่มีไม่หาไหนอยู่ในกรุงเทพเงี้ย
อ่า
อืม ก็ต้องมาบ้านผมอะครับผมก็ต้องมาบ้านพวกเราเนาะเดี๋ยวเราหากิน
ชนบทชนบท ไม่ต้องมาบ้านมาตลาด
เดี๋ยวเราหากินหรือมาบ้านผมก็ได้เดี๋ยวผมหากินนะครับผม
ไม่ต้องมาครับ
<laughs> สวัสดีครับ
<laughs>